ค่ะวันนี้ เจ อาร์ นะคะจะพามาดูบ้านค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้นอยู่อ่อนนุชหกสิบหกค่ะ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสองจุดสอง ตารางวา พอเดินเข้ามาในบ้านจะเจอห้องโถงใหญ่กว้างมากเลยค่ะ เข้ามาในห้องครัวจะเจอเคาน์เตอร์ทำอาหารค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ ห้องนอนที่เห็นอยู่นี้เป็นห้องนอนเล็กค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอนเล็กห้องที่สองค่ะ และต่อด้วยห้องน้ำกว้างมากเลยค่ะ ห้องสุดท้ายเป็นห้องนอนใหญ่กว้างมากเลยค่ะ ใครชอบบ้านหลังนี้นะคะ ติดต่อแม่จูได้เลยนะคะ ในเบอร์ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งหกหนึ่ง เก้าสี่หกสี่ ค่ะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย